Love you guys so much. And this next song is not released yet, but
เอาละแม่ของจริงมาแล้วนะคะ จุดติดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ไฟบนอีกหนึ่งเวทีกำลังลุกโชนเลยทีเดียว เพราะว่าลาลิสาของเราขึ้นซ้อมเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เตรียมพร้อมสำหรับงานในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ 29 ใช่ไหม 29 กันยายนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่น้องเตรียมตัวหนักมากแล้วดูทุกคน นี่คืออะไรก่อน นี่คือ Money ท่าใหม่หรือเปล่านะคะ มีการออกแบบท่าเต้นใหม่ด้วยสำหรับคอนเสิร์ต Global Citizen นะคะ คือ lisa เนี่ยไม่เคยหยุดนิ่งเลยจริงๆนะคะ ที่ทุกคนถามว่าแอดภาพเหล่านี้มันคือภาพมาจากไหนอะไรยังไง ก็คือเวลาเขา sound check เวลาเขาให้น้องซ้อมเนี่ยเขามีจอใหญ่ด้วยนะทุกคน ก็คือพูดง่ายๆว่าใครขึ้นซ้อมเนี่ยเขาก็น่าจะ เป็นการเช็คจอเช็คแสงสีของเขาไปด้วยนะคะ น้องก็เลยขึ้นจอแบบนี้เลยค่ะ คนที่อยู่แถวนั้นเขาเห็นเขาก็เลยรีบ record มาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นสุดๆ เพราะว่า lisa เขาบอกว่ามันมีเพลง New Release ของหนูด้วยนะ ที่จะโชว์นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะฉ่ำแน่นอนนะคะ New Woman มา Money มา ลาลิสามา Rockstar มา ใช่ไหม แล้วก็ยังจะมีอะไรจ้าที่ทุกคนรอ So Kiss Me โอ้โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยทีเดียวนะคะสำหรับเพลงนี้นะ ก็ต้องรอดูว่าน้องจะสลับลุคด้วยหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแบบชุดเดียวแล้วก็แบบ มีดึงชุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรแบบนี้ไหมแล้วก็เปลี่ยนให้มันเข้ากับ character อีกเพลงหนึ่งหรือว่าจะชุดเดียวแล้วฟาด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 ไปเลยแบบนี้นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งเวทีที่แบบว่าน่าตื่นเต้นและทุกคนก็รอด้วย หลายคนนะคะที่แบบว่าเป็นแอนเนี่ยก็บอกว่าโอ lisa จะต้องไปขอเขาขึ้นเวทีนั้นนี้ แต่สำหรับเวทีใหญ่ๆนะคะ lisa ก็ให้สัมภาษณ์เสมอว่าอย่างเวทีเนี้ย Global Citizen เนี่ยเขาเป็นคนติดต่อหนูมาว่าแบบอยากจะช่วยไหม ซึ่งมันเป็นเวทีที่เปลี่ยนโลกใบนี้ด้วยนะคะ เพราะอย่างที่แอดเล่าไปหลายครั้งแล้วว่ามันรณรงค์หลายเรื่องเรื่องความอดอยากเรื่องเด็กๆเยาวชนที่ยากไร้ทั่วโลก คือพอน้องเนี่ยรู้เจตนารมณ์ของเวทีนี้นะคะ น้องก็จัดให้เลยค่ะ บอกว่าน้องตอบรับด้วยความยินดี พอหนูรู้หนูร่วมเลย คืออันเนี้ยเป็นความตั้งใจที่บอกว่าเลิกกันแนะกันแหนสักทีว่าทำบุญไหมบริจาคไหมเนี่ยสิ่งที่น้องทำอันเนี้ยยิ่งใหญ่มากนะทุกคน คือการที่โอเค น้องมีตึงน้องมีตึง หงุดหงิดอะไรมาก่อนน้องมีตึงโมโหแทนน้องเนาะ น้องมีตังก็จริง สมมติน้องบริจาคตุ้ม มันก็แค่เงินน้อง แต่ไม่ใช่ว่าน้องไม่บริจาคนะคะ น้องทำอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะแยะจริงๆ น้องไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศเนาะ อันนั้นก็ part หนึ่ง แต่การที่น้องขึ้นไอ้คำว่ากระบอกเสียงนี่แหละทุกคน มันโคตรจะยิ่งใหญ่เลย ขึ้นเวทีนี้ชักชวน คนทั่วโลกเห็น ร่วมบริจาคเห็นปะ มันอาจจะเป็นเงินเล็กๆ แต่มันคือคนแบบเงินของคนจำนวนมหาศาลทั่วโลกอะที่เขาเข้าใจในปัญหานี้แล้วเขาก็เห็นความสำคัญพอ lisa เห็น นี่แหละคือสิ่งที่ตัวงานเขาเชิดชูน้องมาก แล้วบอกว่าน้องจะมาดึงคนทั่วโลกให้สนใจปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นณเวลานี้ โอ้โห ฟังแล้วมันโคตรจะเป็นตัวแทนของคนเจนนี้ที่มันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ พวกเราก็เตรียมตัวรอได้เลยนะคะ ตัวงานจริงๆ ตรงกับเวลาบ้านเขาเนี่ย 28 แต่บ้านเราเนี่ย 29 กันยายนตี 3นะแม่นะ ตั้งนาฬิกาปลุกปุ๊กลุกกันไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็ต่อจากนี้ก็จะเจอน้องแบบแน่นๆ จุกๆ เลยก็คือลุ้น LV ค่ะ ที่ Paris Fashion Week นะ แทบจะเป็นวันปิดเลยหรือเปล่า 1 ตุลาคมนะคะ รวมไปถึงเดี๋ยวเพลงใหม่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าน้องจะปล่อยวันไหนเนอะ แต่พรุ่งนี้โชว์ให้ดูก่อนใช่ไหมอะคือแอดรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่เจ๋งมากเลยนะ คือน้องเนี่ยมีเพลงใหม่ไล่เรียงไว้ และก็รีบเร่งปล่อยออกมาเพื่อที่จะให้ได้ขึ้นในเทศกาลใหญ่ๆ คือคิดว่าใช่เลย เป็นการวางแผนที่เฉียบมากนะทุกคน เออ ดี เพราะว่าการขึ้นเทศกาลเนี่ยมันควรจะมีเพลงที่เล่นต่อเนื่องเนาะ แล้วก็บิวอารมณ์แบบนี้ คือเรา lisa เก็บเพลงเดี่ยวตัวเองมาได้ดี แล้วตอนนี้ก็คือสะสมมาได้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะ เก่งเลยแหละ เผลอแป๊บๆน้องปล่อยเพลงรัวมากเลยนะ เออ อย่าปล่อยให้มีบริษัทเองนะทุกคน มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ บอสเขาชี้นิ้วแล้วเขาปุ๊บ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 ลุยงานเลยเนาะ ประมาณนี้ค่ะ อยู่ไหนทำอะไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนกันมาเนอะ แล้วก็ตื่นเต้นจังเลย จะได้ kiss me กันแล้วนะจ๊ะ จุ๊บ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 เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ